ผมว่าหลายท่านคงจะจำความรู้สึกตอนเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นในยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กันได้นะครับ ในยุคนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะไปบ้านเพื่อนบ้านญาติหรือแม้แต่บ้านของตัวเราเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่มักจะตั้งอยู่กลางบ้าน มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเอกที่ขาดไม่ได้ มันคือกล่องสี่เหลี่ยมเรืองแสงขนาดใหญ่ที่มันหนักอึ้งมากๆนะครับ และถ้าให้เดานะครับแบรนด์ที่แปะอยู่หน้ากล่องนั้นเนี่ยมักจะมีชื่อไม่กี่ชื่อนะครับที่พวกเราคุ้นเคยกันอย่าง Sony Panasonic หรือ Sharp ในวันนั้นการมีทีวี Sony Trinitron เครื่องใหญ่ตั้งอยู่ในบ้านเนี่ยโอ้โห มันไม่ใช่แค่อุปกรณ์ดูละครหลังข่าวนะครับ แต่มันคือหน้าตาทางสังคม มันคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยมีรสนิยม และมีฐานะพอที่จะจ่ายให้กับคุณภาพระดับโลก คำว่า Made in Japan ในยุคนั้นเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าคำรับประกันใดๆนะครับ มันแปลว่าซื้อวันนี้อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า มันก็ยังคงเปิดติดทนทานมากๆ แต่ใครจะไปเชื่อนะครับว่าตัดภาพมาที่ปี สองพันยี่สิบห้า หรือปีปัจจุบันนะครับ ราชาแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เคยครองบัลลังก์เหล่านั้นเนี่ยกลับต้องถอยจนแทบไม่มีที่ยืนแล้วนะครับ และผู้ที่ก้าวขึ้นมาแทนที่ไม่ใช่คู่แข่งจากเกาหลีใต้อย่าง Samsung หรือ แอล จี ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ แต่กลับเป็นแบรนด์ที่เมื่อย้อนกลับไป สิบ ปีก่อน คนส่วนใหญ่ยังอ่านชื่อไม่ออกด้วยซ้ำ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆนะครับ เพราะ Hisense ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมไฮเทคนะครับ แต่พวกเขาเริ่มต้นจากโรงงานวิทยุเล็กๆ ในเมืองชิงเต่าประเทศจีนที่มีพนักงานแค่ สิบ คนเท่านั้น จากโรงงานห้องแถว วันนี้พวกเขากลายเป็นผู้ส่งออกทีวีอันดับสองของโลก และที่พีคที่สุดก็คือ พวกเขาสามารถบุกเข้าไปยึดครองตลาดญี่ปุ่น ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของโซนี่และ Panasonic ได้สำเร็จ โดยครองส่วนแบ่งการตลาดในญี่ปุ่นไปแล้วกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำไมชาติที่ได้ชื่อว่าเจ้าแห่งนวัตกรรมอย่างญี่ปุ่น ถึงปล่อยให้แบรนด์สินค้าราคาประหยัดจากจีนบุกเข้ามาตีท้ายครัวแย่งลูกค้า และเขียนกฎกติกาโลกใหม่ได้หน้าตาเฉย พอดแคสต์ อี พี นี้จะมาชวนคุยถอดบทเรียนการล้มยักษ์ครั้งประวัติศาสตร์ของ Hisense บริษัทที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความคุ้มค่าเนี่ยมันอาจจะทรงพลังกว่าความหรูหราในวันที่โลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday รายการที่จะมาคุย Case Study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับ ก็ต้องบอกว่าหากย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ปีนั้นเนี่ยเป็นปีเดียวกับที่มนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์นะครับ อีกฟากหนึ่งของโลกในเมืองชิงเต่า โรงงานที่ชื่อว่าชิงเต่า Number Two Radio Factory ได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับ สินค้าชิ้นแรกของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่นวัตกรรมเปลี่ยนโลกอะไรเลยนะครับ แต่มันคือวิทยุราคาถูกที่ชื่อว่า Red Lantern หรือโคมไฟแดง เป้าหมายของพวกเขาในตอนนั้นเนี่ยมันเรียบง่ายมากๆนะครับ คือทำของที่คนทั่วไปซื้อไหวใช้งานได้ไม่ต้องหรูหราอะไรมาก ตัดภาพไปที่ญี่ปุ่นในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ โซนี่พวกเขากำลังสร้างตำนานด้วยเทคโนโลยี Trinitron หลอดภาพแบบ Aperture Grill ของ Sony ให้ภาพที่สว่างและคมชัดกว่าทีวีทั่วไปในท้องตลาดแบบคนละชั้นเลยนะครับ ใครที่เคยเล่นเกมคอนโซลในยุคเก่าๆเนี่ยจะรู้ดีนะครับว่าการเล่นบนจอ Trinitron คือที่สุดของความฟินแล้วนะครับ ครอบครัวชนชั้นกลางทั่วโลกยอมจ่ายเงินแพงกว่า สองถึงสาม เท่า เพื่อแลกกับโลโก้โซนี่พ่อแม่ภูมิใจที่ได้โชว์ทีวีใหม่ให้เพื่อนบ้านดู เด็กๆเติบโตมากับการ์ตูนเช้าวันเสาร์บนหน้าจอที่มันคมชัด ความสำเร็จนี้นี่เองนะครับคือกับดักที่มันหอมหวานที่สุดนะครับ บริษัทญี่ปุ่นอย่าง Sony Panasonic และ Sharp เริ่มเสพติดกับความเป็นพรีเมียม พวกเขามุ่งหน้าพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุด จอบางที่สุด สีสดที่สุด โดยไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าต้นทุนมันจะสูงแค่ไหน เพราะพวกเขาเชื่อฝังหัวว่าของดียังไงคนก็ต้องซื้ออยู่แล้ว นี่คืออาการที่เรียกว่ากาลาปากอสซินโดรมนะครับ คือการพัฒนาสินค้าที่ยอดเยี่ยมเกินไป ตอบโจทย์เฉพาะตลาดในประเทศตัวเองที่มีกำลังซื้อสูง แต่ลืมมองไปนะครับว่าคนส่วนใหญ่ในโลกไม่ได้รวยเหมือนคนญี่ปุ่น และในขณะที่ญี่ปุ่นกำลังแข่งกันสร้างทีวีราคา สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ทางฝั่ง Hisense จากประเทศจีนกำลังทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับ พวกเขาใช้วิธี reverse engineering หรืออธิบายง่ายๆก็คือการซื้อทีวีญี่ปุ่นมา แล้วแกะดูข้างในทีละชิ้น ไม่ใช่เพื่อ copy ทั้งดุนนะครับ แต่เพื่อศึกษาว่าอะไรที่มันจำเป็นและอะไรที่มันตัดออกได้ พวกเขาไม่ได้พยายามจะชนะด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุด แต่พวกเขาพยายามจะชนะด้วยความคุ้มค่าที่สุด ในช่วงยุค เก้าสิบ และต้นยุค สองพัน ถ้าเราเดินไปบอกใครว่าทีวีจีนจะชนะทีวีญี่ปุ่น โอ้โห ตอนนั้นเนี่ยคนคงหัวเราะใส่หน้าเรานะครับ แล้วบอกว่าฝันไปเถอะของจีนมีแต่พังง่าย ภาพไม่สวย สู้ญี่ปุ่นไม่ได้อยู่แล้ว แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกก็มาถึงนะครับ และมันมาในรูปแบบของหายนะทางเศรษฐกิจ ปี สองพันแปด วิกฤต Hamburger Crisis หรือวิกฤตซับไพรม์ระเบิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาและลามไปทั่วโลก ตลาดหุ้นพังพินาศ บริษัทล้มละลาย ผู้คนตกงานเป็นเบื่อนะครับ วินาทีนั้นเนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปตลอดกาล จากที่เคยถามว่าทีวีรุ่นไหนภาพสวยที่สุด คนเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่าทีวีรุ่นไหนที่จะพอซื้อได้โดยไม่ต้องอดข้าว นี่คือจังหวะที่ยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นก้าวพลาดครั้งมโหฬารนะครับ Panasonic ยังคงทุ่มเงินมหาศาลไปกับโรงงานผลิตจอพลาสมาที่กินไฟและต้นทุนสูง Sharp ลงทุนสร้างโรงงานผลิตจอ แอล ซี ดี ขนาดมหึมาที่เน้นคุณภาพระดับเทพ พวกเขายังคงขายทีวีเครื่องละ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทในวันที่คนทั้งโลกกระเป๋าแฟบไปแล้ว แต่ Hisense มองเห็นช่องว่างนี้นะครับ พวกเขาไม่ได้ทำทีวีที่ภาพสวยเทพเหมือนญี่ปุ่น แต่พวกเขาทำทีวีที่ดีพอใช้ได้ในราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ให้ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราตกงานหรือรายได้ลดลง ระหว่างทีวีโซนี่ราคา สามหมื่น บาท กับทีวี Hisense ราคา เก้าพัน บาทที่ดู Netflix ได้เหมือนกัน จะเลือกอะไรครับ คำตอบมันชัดเจนอยู่ในตัวเลขยอดขายนะครับ Hisense เริ่มตีป่าล้อมเมือง บุกตลาดแอฟริกา อเมริกาใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาค่อยๆสะสมเงินทุนสะสมฐานลูกค้าและที่สำคัญสะสมเทคโนโลยี และจุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด เหตุการณ์ที่เปรียบเสมือนการส่งมอบไม้ต่อของยุคสมัยเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อ Hisense ประกาศเข้าซื้อกิจการธุรกิจทีวีของ Toshiba ใช่ครับฟังไม่ผิดนะครับ Toshiba ผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยทำสถิตินวัตกรรมมากมาย ยอมขายธุรกิจทีวีให้กับแบรนด์จากประเทศจีน สิ่งที่ Hisense ได้ไปไม่ใช่แค่โรงงานหรือพนักงานนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ องค์ความรู้สิทธิบัตรด้าน อาร์ แอนด์ ดี และสิทธิในการใช้ชื่อแบรนด์ Toshiba ทำตลาดโลกนานถึง สี่สิบ ปี คนญี่ปุ่นหลายคนช็อกมากๆนะครับ แบรนด์ที่พ่อแม่พวกเขาศรัทธา แบรนด์ที่เป็นความภาคภูมิใจของชาติวันนี้เนี่ยไส้ในมันกลายเป็นของบริษัทจีนไปแล้วนะครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ผมเคยทำเรื่อง Toshiba ไป คนไทยหลายคนก็ยังคงเข้าใจผิดถึงทุกวันนี้นะครับว่า Toshiba ยังเป็นของญี่ปุ่นอยู่นะครับ ทั้งที่แบรนด์อย่างทีวีของ Toshiba มันคือ Hisense ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้ ซึ่งการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เป็นจุดเปลี่ยนขั้นสำคัญนะครับ Hisense ไม่ได้เป็นแค่ของถูกอีกต่อไป แต่พวกเขากลายเป็นของดีราคาถูกหรือ best value อย่างแท้จริงนะครับ ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า สถานการณ์เนี่ยมันพลิกกลับตาลปัตรอย่างสมบูรณ์นะครับ ข้อมูลจาก Omdia บริษัทวิจัยตลาดระดับโลก ระบุชัดเจนนะครับว่า Hisense ครองอันดับสองของโลกในแง่จำนวนการส่งมอบทีวี ติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะครับ เป็นรองแค่ซัมซุงเท่านั้น แซงหน้าทั้ง แอล จี ที ซี แอล และทิ้งห่างแบรนด์ญี่ปุ่นไปแบบไม่เห็นฝุ่น แต่สิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดสำหรับชาวญี่ปุ่น คือตัวเลขในบ้านเกิดของพวกเขาเองนะครับ อย่างตัวเลขในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนแบ่งตลาดทีวีในญี่ปุ่นเมื่อรวมแบรนด์ Hisense และแบรนด์ Lexar ซึ่งก็คือ Toshiba เดิมที่ Hisense ซื้อไป พวกเขากินส่วนแบ่งไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ลองจินตนาการดูนะครับ Sony และ Panasonic เจ้าบ้านแทบจะเหลือส่วนแบ่งแค่หลักหน่วยในบางไตรมาส มันเหมือนกับการที่ทีมฟุตบอลระดับโลกถูกทีมจากลีกล่าง บุกมาถล่มคาบ้าน ห้าศูนย์ ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ และมันก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับว่า Hisense พวกเขาทำได้ยังไงนะครับ เคล็ดลับของพวกเขาคือการ democratize เทคโนโลยี หรือการทำให้เทคโนโลยีมันเป็นประชาธิปไตยนะครับ ในขณะที่แบรนด์อื่นพยายามขายเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในราคาแพงระยับ Hisense เลือกที่จะนำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาทำให้ถูกลง เพื่อให้คนทั่วไปเข้าถึงมันได้ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือ Laser ที วี และเทคโนโลยีอย่าง Mini แอล อี ดี ที่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ๆ ต้องจ่ายกันหลักแสน แต่ Hisense ทำออกมาขายในราคาที่มันจับต้องได้นะครับ พวกเขายังทุ่มงบการตลาดมหาศาลเพื่อลบภาพแบรนด์ราคาถูก ยังจำกันได้ไหมครับในฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับในปี สองพันยี่ ยี่สิบสอง หรือฟุตบอลยูโรนะครับ ป้ายโฆษณาข้างสนามที่มีคำว่า Hisense ตัวใหญ่ๆ วิ่งผ่านตาคนดูเป็นพันล้านคนทั่วโลก การเอาตัวเองไปวางคู่กับโคคาโคล่า อาดิดาส หรือวีซ่า มันเป็นการสะกดจิตหมู่นะครับว่าฉันคือแบรนด์ระดับโลก ไม่ใช่แบรนด์ไก่กา และกลยุทธ์นี้มันก็ได้ผลนะครับ วันนี้เนี่ย Hisense ครองตลาดทีวีจอใหญ่ที่มีขนาด หนึ่งร้อย นิ้วขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของโลก พวกเขาเปลี่ยนจากผู้ตามกลายเป็นผู้นำเทรนด์ได้สำเร็จแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของ Hisense เนี่ยมันไม่ได้สอนแค่เรื่องทีวีนะครับ แต่มันคือบทเรียนธุรกิจที่ใช้ได้กับทุกวงการ บทเรียนข้อแรกก็คือไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถ้าไม่รู้จักปรับตัวนะครับ Sony Panasonic Sharp พวกเขาเคยมีทุกอย่างเงินทุนเทคโนโลยีชื่อเสียง แต่พวกเขาติดกับดักความสำเร็จเดิมๆยึดติดกับอีโก้ว่าของตัวเองดีที่สุด จนลืมฟังเสียงลูกค้าว่าจริงๆแล้วลูกค้าต้องการอะไรกันแน่ และบทเรียนข้อที่สองก็คือวิกฤตคือโอกาสของคนตัวเล็ก ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจแย่คือช่วงเวลาที่ลูกค้าพร้อมจะเปิดใจลองแบรนด์ใหม่ๆ ซึ่งถ้าเราทำสินค้าที่ดีพอในราคาที่คุ้มค่า เราก็มีสิทธิ์ล้มยักษ์ได้เสมอนะครับ และบทเรียนข้อสุดท้าย value over vanity ก็คือความคุ้มค่าชนะความอวดโก้นะครับ ในอดีตเราอาจจะซื้อของเพื่อโชว์เพื่อน แต่ในยุคนี้เนี่ยยุคที่เงินทองหายาก คนฉลาดเลือกจะจ่ายเงินให้กับฟังก์ชันมากกว่าโลโก้ ถ้าวันนี้เนี่ยเราเดินไปที่ห้างสรรพสินค้าโซนเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ลองสังเกตดูนะครับ ทีวีที่จอใหญ่ที่สุด สเปคดูดีที่สุด แต่ราคาที่ทำให้เราต้องขยี้ตาดูอีกรอบเนี่ยมันมักจะเป็น Hisense นะครับ และไม่ใช่แค่ทีวีนะครับ ตอนนี้พวกเขากำลังรุกหนักในตลาดตู้เย็นเครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศ ด้วยโมเดลความสำเร็จแบบเดิมๆนะครับ และคำถามสุดท้ายที่ผมอยากฝากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดนะครับ ก่อนที่คุณจะควักเงินก้อนโตซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นต่อไป ให้ลองถามตัวเองดูนะครับว่า เรากำลังจ่ายเงินให้กับคุณภาพที่เราได้ใช้จริงๆ หรือเรากำลังจ่ายภาษีความแพงให้กับอีโก้ของแบรนด์ที่กำลังจะตกยุค เพราะในโลกธุรกิจปี สองพันยี่สิบห้า ผู้ชนะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในอดีตนะครับ แต่คือคนที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีที่สุดในปัจจุบันนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Hisense ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Omdia Nikkei บี บี ซี Hisense และ TrendForce สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ